คุยทุกเรื่อง เปิดทุกมุมมองสไตล์สว กับ Senate Corner มุมคิดกับวุฒิสภา พบกันทุกวันจันทร์ สิบห้านาฬิกาทาง Facebook Fanpage ที พี Online สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชน YouTube และ Application TPchannel
ไผ่ทองสวจากจังหวัด
ครับ
เออ
พิจิตรนะคะ
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวคร
ค่ะ
่ะ
ับ
ค่ะ
นะคะ
แหมท่านสวมานี่ผมนึกถึงเพลงของคุณสดใสรุ่งโพธิ์ทอง
เพลงอะไรคะ
ค่ะ
สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง
นี่ยังไงล่ะ เริ่มต้นด้วยเพลง
ไอ้หนุ่มวังทอง เล่าจะพิอะไรนะลงมองสาวเมืองพิจิตรอะไรประมาณนี้
<laughs> อันนี้สาวพิจิตรของแท้ใช่ไหมคะ
เพลงสดใส ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โตที่พิจิตรเกิดที่พิจิตรเลยหรือเปล่า
ค่ะ
อ่า
คะอืม
โตที่พิจิตรเกิดพิจิตรเรียนพิจิตร
ค่ะ
แล้วก็ทำมาหากินอยู่พิจิตร
ที่พิจิตรเลย
อื
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรียนด้านไหนอย่างไรแล้วมาทำงานอะไรคะท่านสวคะ
มครับ อืม
ก็ตอนเป็นเด็กก็เรียนที่โรงเรียนเทศบาลตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนเป็นเด็กเชื่อไหมสวนะว่ายน้ำเป็นเองไม่ต้องไปเรียนอะ
โอ้
เพราะว่าพิจิตรมันน้ำท่วมตลอด
อ๋อ
ว่ายน้ำ
ตรงนี้
อืมค่ะนะคะ
ก็อืม
อ่ะก็เรียกว่าเป็นคนพิจิตรเรียนที่พิจิตรแล้วหลังจากนั้น่พอช่วงมัธยมแล้วเข้ามหาวิทยาลัยเรียนด้านไหนยังไงคะ
ใช คือมหาวิทยาลัยไม่ได้เข้าอะค่ะ
ค่ะ
แบบว่าพ่อแม่ก็อยากให้ช่วยขายของเพราะ
อ่า
อืม
ว่าเขาก็ไม่มีทุนทรัพย์เยอะเรื่องส่งเรียนอะไรเงี้ยเนาะก็เรียนจบแค่มศห้าที่โรงเรียนตะพานหิน
ค่ะ อ
อืม
ื
ก็
ครับ
ม
ค่ะ
แล้วก็มาขายของเลยจากนั้นมา
ก็ขายตั้งแต่สิบขวบแล้วมั้ง
โอ
โอ้
เจ็ดแปดขวบก็อยู่อยู่กับแม่
้ ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ตลอดมา
ค่ะ
ช่วยเขาขายของแล้วก็แบบสนุกอะ
เรียกว่าชีวิตผูกพันกับการขายมาตั้งแต่สิบขวบ
อ่า
ใช่
นะคะ
ขายแล้วแล้วที่เลือกกันเยอะ
แต่เราใช้เวลายาวนานนะในการดูแลสังคมนะแต่เราไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
คาดคิดว่าเราจะมาเป็นสว
ถึงประประมาณสิบปีไหมครับสวครับที่ที่อยู่ในสังคมในชมรมเครือข่าย
โอ้ย ประมาณยี่สิบปีที่มาอยู่นะ
โอ
อืม
้
คือคือเขามาชวนไปก็พอดีก็เออแฟนก็เขาก็ดูแลร้านให้ให้เราไปบ้างอะไรเงี้ยมาพอตอน
ครับ อืม
ค่ะ
หลังลูกมานี่ไปกันใหญ่
ค่ะ
<laughs> ไปกันทั้งทั้งคู่เลยฮะ
เพราะว่า เพราะว่าสังเราก็ชอบอยากดูแลสังคม
อ
อ๋อด้วย
ืม
แล้ว
จิตจิตแบบว่าอยากดูแลสังคม
เขาเขาเวลาไปเป็นกรรมการสมาคมศิษย์เก่าอะนะ
กับ
ก็ต้องไปเดินเรี่ยไรเงินชาวบ้านในร้านค้าต่างๆเนี่ยแล้วก็บอก
อืม
ค่ะ
แล้วก็เขาไปร้านขายมอเตอร์ไซค์เขาบอกทำไมฉันต้องทำบุญทำไมต้องทำบุญสนับสนุนกรรมเอ่อโรงเรียน
ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าโรงเรียนดีคนก็จะมาเรียนกันเยอะ
อืม
ถ้าโรงเรียนไม่ดีคนก็จะไม่มาเรียน
ค่ะ
อืม
แล้วมอไซค์จะขายได้ไหม
อ่า
ใช่ไหม
นี่
สะท้อนกลับมาอีกนะเป็นแบบวัฏจักร
ใช่ไหมเขาทำมาหมื่นหนึ่งเลย
ครับโอ้โห
กลยุทธ์ในการหาเงินเข้าสมาคมค่ะ
กลยุทธ์ ขายดีนะฮะ
ใช่ใช่
มี
ก็
เออ
คนแซวด้วยนะคะว่าร้านเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไหม
ก็ต้องมีครับ เข้าไหมครับท่าน
ฮะ
เข้าคนละครึ่งไหมครับ
กำลังคิดอยู่
อ๋อ
นะคะเออมีมีคนถามมานะคะ
มีคนถามมาด้วยเออขอบคุณมากครับมา
เออ
บอกว่า
ช่วยเพิ่มสีสันและรอยยิ้ม
ลูกสาว
าวคนโต
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ดูแลค่ะ
ของบ้านเลย
ฮะ
ค่ะ
ดูแลค่ะน้องๆนะคะ ก็ได้เรียนหนังสือ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็พอดีเรียนจบชั้นมัธยมปีที่สามก็ไปเรียนต่อที่มศสี่ที่โรงเรียนนารีนุกูลนะคะ
ก็อยู่อำนาจเจริญเหมือนกัน
นารีนุกูลคืออยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ๋อที่อุบล
อ๋อ
ค่ะโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
ประจำจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนที่วิไลครู
อ่า
อุบลนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะจบชั้นประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา
ค่ะ
ค่ะขั้นต้นชน
ค่ะ
ครับ
เห็นความปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราก็อยากมาช่วยนะคะ
อืม อืม
ที่จริง
ตอนนั้นเป็นช่วงแบบจังหวะหางานอยู่พอดีไหม
ก็เลย
อืม
ครับหรือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ได้หาไม่ได้อยากหางานอะไรด้วย
ไม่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 ค่ะเพราะว่า ก็พอดีเห็นก็เลยอยากอยากมาช่วยอยากอยากอยากมาช่วยตรงนี้นะคะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็เลยสมัครจากกรมการปกครองนะขอความสนับจากมหาดไทยคือ
ค่ะ
อืม
ให้เขาออกมาตรการว่าถ้าผู้คนใดที่จะขอบ้านเลขที่
อืม ค่ะ
ก็ให้ทำส้วมโดยที่ผู้ผู้ผู้นำ
อืม
ค่ะ
รับรองนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะปัญปัญหาหลายอย่างค่ะ
อืม ครับ
อืม ค่ะด้วยสมัยก่อน
ค่ะ
อะไร ๆก็ยังเข้าไม่ค่อยถึงเนาะ
ค่ะ ไม่ไม่ถึงค่ะ
ใช่ครับ
ทำให้
ต้องมันมันใช้เวลาพอสมควรนะคะถึง
อืม
ค่ะ
ครับ
จะมาถึงจุดนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ดิฉันอยู่ที่นั่นสิบสิบสิบเจ็ดปีนะคะ
อยู่มา
ค่ะ
ก็พอดี
ตลอดตลอดชีวิตเลยไหม
พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
ค่ะ
ก็เลยย้ายไปเป็นหัวหน้าสถานีอนามัย
ค่ะ
ตำบลอื่นนะตำบลนาแต้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเติบโตขึ้น
แล้วอยู่ ค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วก็
แนวคิดเราเปลี่ยนไปไหมคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอะไร ๆ ก็เข้าไม่ถึง แต่ ณ ปัจจุบันพอเราเติบโตมาเป็นผู้บริหารแล้ว
อืม
หลาย ๆ อย่างเริ่มสะดวกขึ้นการคมนาคม
ค่ะ
การให้ความรู้
ค่ะ
การศึกษาก็เข้าถึงแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนวคิดในการทำงานของเรา
ค่ะ พอดีก็ลืมไปว่าประมาณปีห้าสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านี้
ค่ะ
มีผสสแล้วก็มีอสมนะคะ
อ๋อ เข้ามาช่วย
ก็ก็ช่วงนั้นก็มี
อืม
ค่ะ
อสมมาช่วยคณะอนุกรรมการ
ครับ
ก็คุยกันอยู่นะคะช่วง
อ๋อ
ค่ะ
นี้
ตอนนี้ท่านก็เป็นเป็นประธาน
เป็นเป็นเป็น
ครับ
อยู่ในอนุอนุกรรมาธิการเกี่ยวกับ
ครับ
เกี่ยวกับบุคลากรเนี่ยค่ะของ
เป็น เป็นรอง
ค่ะ
ของท่านหมอวีนะคะ
อ๋อเป็น
อื
ค่ะ
อนุกรรมาธิการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขด้วย
ม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นรองประธานคณะอนุกรรมาธิการกิจการผู้สูงอายุคนพิการผู้ด้อยโอกาส
เป็นรองประธานคณะ ค่ะ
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 ด้วยโอ้สองคณะเลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มที่ห้านะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนของชาวนาเกษตรกร
อืม
มีชีวิตที่เป็นนักสู้ครับ
ค่ะ
สู้ในเส้นทางของประวัติศาสตร์การเมือง แล้วก็สู้ในเรื่องของวิถีเกษตรอินทรีย์ด้วย เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับพี่น้องชนเผ่าชาติพันธุ์ปกากยออยู่บนดอย
อื
เรียกว่ามีไลฟ์สไตล์แล้วก็วิถีชีวิตที่น่าสนใจมากๆทีเดียว
ม มีเรื่องราวเกี่ยวกับช่วงของ
ครับ
สิบสี่ ตุลาด้วยนะ
อ่า
เพราะฉะนั้น โอ้โห หลายคนที่เป็นคอการเมืองคงอยากทราบว่า
ครับ
เอ๊ะ สวท่านนี้ท่านมีประวัติเป็นมาเป็นมาเป็นมาเป็นไปอย่างไร
ครับ
และวันนี้ท่านก้าวเข้ามาสู่รั้วสว มีความตั้งใจที่จะดูแลในเรื่องไหนบ้างวันนี้ขอต้อนรับค่ะท่านสวกัลยาใหญ่ประสานหรือว่าสวอ้อยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะสวค่ะ
ครับ สวสวัสดีครับ สวครับ
มาจนถึง พ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกัน แล้วก็ ยายก็ไม่จำเป็นต้องไปหาเงินนอกบ้าน เพราะว่าปู่นี่ขยันมาก
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยปู่เป็นนักค้าขาย
ค่ะ
ครับ
เอาของจากลำพูนไปขายเมืองแพร่เมืองน่าน แล้วก็ซื้อยาสูบมาอะไรเงี้ย แกก็สร้างบ้านได้อะไรได้
ค่ะอา
แล้วเราก็ไม่เคยลำบากอดข้าวเลย เพราะว่ามีที่นา
ค่ะ
เขาจะมีทุ่งนาอยู่หลังบ้าน แล้วจะมีคนหาบข้าวมาใส่ยุ้งบางครั้งก็เป็นเกวียนเนาะ
อ่า
ล้อเกวียนมา
ครับ
เราก็มีมีกินมีอยู่อะ
อ่า
แต่พอเราไปเห็นคนที่เขาลำบากเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เรารู้สึกว่าสงสารนะ แล้วก็
อืม
ในมหาวิทยาลัยไม่มีเพื่อนเหลือแล้ว เราก็เลย
อืม
ติดต่อเข้าป่า
ครับ
อา
อืม ไปเข้าป่า
นี่คือเป็นเป็นจุดพลิกอีกจุดหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนจากอยู่ที่ในเมืองเนี่ยต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในป่า
อ่า
ใช่
ไป
ค่ะ
เพราะจริงๆตอนนั้นกระแสแรงแล้วว่าต้องจับอาวุธลุกขึ้นสู้รัฐบาล
ในป่า ครับ อ๋
อ๋
เพราะหก
อ
อ
ตุลาอย่าลืมว่าถูกสังหารโหดกลางเมืองหลวง
ค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะพี่ไปทำงานอยู่ที่เชียงราย พี่ไปเห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เขาฆ่าแขวนคอนักศึกษาที่เอาเผาเป็นๆบนยางรถอ่ะเขายังเขายังดักหนังสือพิมพ์ไม่ได้
ครับ อืม ครับ
มันยังไปต่างจังหวัด
อืม
พอเราเห็นรูปนี้ละ เรารู้สึกว่าทำไมทำกันอย่างนี้ไง
เออ
มันมีภาพติดตาอยู่ในในไทยรัฐหน้าหนึ่งอ่ะ
ครับ อืม
เราก็เลยบอกว่าเราไม่อยู่แล้ว
ครับ ก็ต้องไปตอนนั้นก็ต้องเข้าป่าไป
แล้วก็ใช่ แล้วเขา เพื่อนน่ะถามว่าจะไปบ้านเก่าหรือว่าบ้านใหม่
เออ
บ้านเก่าเป็นยังไง บ้านเก่าเป็นฐานที่มั่นที่มีกองกำลังอาวุธแล้ว
ค่ะ
แล้วบ้านใหม่เป็นไง
อืม
บ้านบ้านใหม่เป็น เขตจรยุทธ์ต้องไปทำงานมวลชนอ่ะไม่ใช้สารเคมี
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอที่พ่อแม่มา
ก็เป็นเกษตรอินทรีย์
อืม
ตอนแรกมันจะเป็นเกษตรธรรมชาติอยู่นะ
ที่มีการดำเนินการ
เพราะตอนนั้นนี่เกษตรอินทรีย์ยังไม่ดังอ่ะ
ค่ะ
อ๋อเรื่องเกษตรธรรมชาติ
ลุงฟูกุโอกะที่ปฏิวัติด้วยฟางเส้นเดียวนี่ยังทีหลังนะ
ครับ
ค่ะ
ชีวจิตนี่ก็ทีหลังนะ ตอนนั้นนี่เราแบบมาด้วยความรู้สึกว่า
อืม
คือเรากลับมาทบทวนว่า เอ๊ะ จริงๆเราควรจะทำอะไรหลังจากที่เข้าหากลุ่มเป้าหมายได้ดีกว่า
อืม อืม
ค่ะ
ก็พยายามจะส่งเสียงเรื่องนี้ว่าอย่าให้เกษตรกรเนี่ยผลิตโดยขายวัตถุดิบ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำยังไงให้มันเกิดห่วงโซ่ของการเกื้อกูลทั้งผู้ประกอบการด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผู้ผลิตด้วย แล้วก็ผู้บริโภคด้วย
ไปเป็นประธานประชุมแก้ไขปัญหาม็อบอะไรเงี้ยเขาก็กำลังจับ
ค่ะ
จัดกลุ่มจัดเวทีอภิปรายพออภิปรายเสร็จก็เล่นดนตรีผมไปถึงผมก็ไปเล่นดนตรีกับเขา
ค่ะ
ไปเล่นดนตรีกับเขาแล้วก็ฟังเขาไฮปาร์คเขาก็อภิปรายกับ
อ๋อ
อา
ว่ากันไปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะผมก็เล่นดนตรีกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลามาประชุมด้วยกันผมก็ก็ไปนั่งหัวโต๊ะเขาก็บอกเอ้า คนนี้มันนั่งหัวโต๊ะได้ไง
คุยกัน คุยคุยกันง่าย
ค่ะ
เออเห็นเป็นนักดนตรีอยู่นี่นะ
ขึ้นไหมครับ อ่า
ผมบอกผมเป็นรองผู้ว่า
ค่ะ
ประชาชนไม่รู้เลยว่าเราท่านรองผู้ว่าแบบว่าแอบมา
ให้มา ก็เลยคุยกันสนุกเลยเลยก็ก็เลยคุยกันถูกคอก็
ครับ ครับ
ค่ะ
เลยการคุยกันก็แก้ปัญหาได้เร็ว
ค่ะ
ส่วนมากจะเล่นเล่นเป่าขลุ่ยมั่ง
ครับ
เล่นขลุ่ยเล่นฟลุต
อ๋อเล่นฟลุต
ค่ะ
เล่นกีตาร์เล่นอะไรเล่นได้หลายอย่างครับแต่
ด้วยครับ
เรามี
ไม่เก่งทั้งอย่างนึง
อ๋อ
มีคลิปท่านเป่าฟลุตมาฝากด้วย
พอเล่น
ครับ
พอเล่นได้
<chuckles> ค่ะอาไหน
แต่ไม่เก่ง
ลองลองฟังดูหน่อยครับ
ขอดูคลิปท่านเป่าฟลุตหน่อยค่ะ
ครับเพราะมากๆเพลงอะไรครับอันนี้เพลงอะไรครับ
<chuckles> ไพเราะมากค่ะท่านขา ป อันนี้ ค่ะ
มันเป็นเพลงของเฉินหลง
อ๋อ
อ๋อ
เพลงทำท่วงทำนองของจีน
ค่ะฝึกนานไหมคะท่านคะ?
ครับ
แป๊บเดียว
ครับ
พวกเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ยถ้าเราทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กในเรื่องของความพอเพียง ในเรื่องของความเมตตา ในเรื่องของความมีเหตุมีผลมี
ค่ะ
มีความพอเหมาะพอควรมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน
ครับ
ในต่างๆนี้นะครับเราถ้าเราทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กเด็กก็จะเป็นเยาวชนที่ดีต่อไปครับเป็น
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวอย่างถ้าเราอยากให้ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเรา
ครับ อ๋อ
ซึ่งถ้าเรา อยากให้เด็กๆจงรักภักดี
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มต้นจากตัวเรานะครับ
อา
เข้าไปเรียนรู้พระราชภารกิจของพระองค์ท่าน
ค่ะ
แล้วก็ มาปฏิบัติตัว ตามรอยพระบาทของพระองค์ท่าน
ครับ
ครับ
เผอิญโชคดีผมสมัครเรียนร้อยตำรวจแล้วผมสอบได้ที่หนึ่งตอนสอบเข้ามันก็เลยแรงบันดาลใจผมว่าผมก็เลยเลิกสมัครสาขาอื่นสาขาแพทย์สาขาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายผมก็เลิกสมัครเพราะว่าผมซื้อไปสมัครแล้วนะเผอิญผมไม่สมัครเพราะว่าสอบได้แล้วก็เลยถอนตัวแล้วก็เลยมาเรียนเรียนตำรวจ
ค่ะ ค่ะ การเรียนตำรวจในช่วงนั้นเรียนหนักไหมคะท่านขา ต้องฝึกอะไรยังไงบ้าง?
หนักครับเรียนน้อยสอนหนักมากแล้วก็เราก็ต้องฝึกมากแล้วก็ผมก็อดทนมากผมก็ว่าหาผมเด็กเส้นน้องนั้นว่าผมสอบได้ที่หนึ่งเข้ามานี่ก็เลยคิดว่าผมเด็กเส้นที่จริงเหมือนก็ถูกกลั่นแกล้งเพราะว่าบุคลิกผมไม่ค่อยดีนะทั้งนั้นนะ
<chuckles> ยังไงคะทำไมถึงทำไมถึงโดนมองแบบนั้น?
หน้าตาก็ไม่ดีหมายถึงว่า ความรู้สึกนะรู้สึกว่าถูกบี้ถูกผู้บังคับบัญชาจับผิดผมหลายประเด็น
ค่ะ อืม
บางทีผมถูกตัดแต้มมากจนกระทั่งไม่สามารถออกจากโรงเรียนได้ครับแต่ก็เป็นผลดีนะเพราะว่าพอจบโรงเรียนแล้วปั๊บผมจะต้องชนะไอ้สิ่งที่ถูกบีบได้
มือปราบภูธร
อาทำไมถึงเป็นฉายานี้
อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยว่า ฉายานี้ได้มาได้อย่างไรบ้างครับผม
ค่ะ
เมื่อมีเหตุการณ์ที่เกิดสงครามเกิดขึ้นผมจะเป็นคนจับได้เกือบทุกคดีมันก็เลยนายก็เลยให้สองขั้นผมทุกปีสามปีซ้อนเลยเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ผมเติบโตเร็วช่วงแรกทำคดีจนกระทั่งจับคนร้ายได้หมดเลยหกคนเพราะว่าผู้หญิงสองคนที่ตายเป็นทำงานอาชีพโสเภณีที่สมุทรสาครแล้วผมก็ตามจับจนกระทั่งเอ๊ะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคดีนี้มันเป็นใครผู้หญิงก็ไม่เพราะว่าไปทิ้งศพหัวแรกเจอที่ปากท่อ
อืม ค่ะ
อืม
ศีรษะนะฮะแต่ร่างกายไปเจอที่เมืองราชบุรีและอีกอีกศพไปเจอที่บ่อพลอยไอ้
ค่ะ อื ม ค่ะ
ครับ
หัวนะฮะแล้วตัวไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ๆโอ้
มันก็เลยต้องผสมไว้สี่ที่มันจะเป็นเคสเดียวกัน
เหมือนเขาตั้งใจที่จะแบบหลอกล่อไปคนละทางอย่างงี้เหรอคะ
หลอกล่อให้ให้ให้ผิดทางผมก็เลยสืบจนกระทั่งรู้ว่า
อืม
คือเอาเสื้อผ้าของคนตายซึ่งพนักงานสอบสวนสี่พื้นที่คนละคนละคนนะแต่ผมขอขอตำรวจไปหมดเลยบอกขอเดินทั้งสี่สี่พื้นที่เนี่ยผมขอไปทำเอง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ไม่ทำเองหมายถึงรับเอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเอามาไว้แล้วผมก็ไปสืบจนกระทั่งรู้ได้ว่าว่าคนตายเนี่ยอยู่ที่สมุทรสาครแล้วเอาศพไปทิ้งที่คลองโคนศพไปทิ้งที่ปากท่อแล้วศพไปทิ้งที่เมืองราชบุรีแล้วก็ศพไปทิ้งที่
ค่ะ ค่ะ
กาญจนบุรี
อืม
สี่สี่พื้นที่
ครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ผมจับคนร้ายได้หมดแล้วถูกประหารชีวิตนะฮะแล้วก็ก็เลยปูนบำเหน็จให้ผมเป็นสารวัตรใหญ่เมืองราชบุรีครับเป็นเคสที่แรกฮะ
หนึ่งแล้วยังยังมีอีกหลาย ๆเคสนะคะ
หลายเคสเยอะผมทำไม่ต่ำกว่าร้อยคดีที่เคสใหญ่ๆนะ
อา แบบมีพระดีของดี หรือมีอะไรที่แบบต้องท่องมนต์ก่อนลงสนามไหมคะท่านขา
ไม่มีครับ
โอ้โฮ
ใจล้วน ๆ
ใจล้วน ๆเลยเหรอคะ?
คือคือหมายถึงว่าผมคิดว่าผมคือหมอดูว่าผมเนี่ยไม่ตายโหงแน่
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าไงผมก็ไม่ตายผมก็เลยไม่ไม่กลัวทุกอย่างที่
ค่ะ
จะเข้ามา ถูก ยิงบ้างถูกอะไรบ้างไม่ไม่กลัว
อืม
ถึงครั้งหนึ่งที่อยู่สมุทรสงครามผมเข้าไปปราบเสือใหญ่ๆก็เคยใส่เสื้อกันกระสุนหนักมาก
ครับ
ค่ะ
เสื้อเกราะนะฮะ
ค่ะ
ก็เคยเข้าไปจับเขาเนี่ยก็คานไปบ้างหมอบไปมันก็ก็มีบ้างอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราทำสมัยเป็นสวสเมืองสมุทรสงคราม
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็ก็ไม่ใส่เพราะว่าทุกอย่างรู้สึกว่าเราปลอดภัยละมั่นใจว่าเราป้องกันตัวเองได้ก็เลย
ค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ไม่ไม่กลัวเท่าไหร่เรื่องความตาย
ครับ
คือในช่วงชีวิตเราก็จะมีเรื่องของคติชีวิต
ใช่
ใช
ที่เปลี่ยน่ไปในแต่ละช่วงนะครับ
จุดจุด ใช่ค่ะพอพอได้พอรู้ว่าเอ๊ะการคำสบประมาทอย่างนี้นะ
อา ครับ
ค่ะ
ครับ
เราจะต้องเอาใหม่และต้องพัฒนาปรับปรับ
อา
ตั้งเป้าเลยใช่
ใหม่ แต่
ครับ
ไหมคะ?
เรามีทุนเดิมอยู่ตั้งแต่สมัยที่เราเรียนครูสองปี
ค่ะ
เราได้เราได้มีประสบการณ์จากการที่ได้ช่วยเหลือการ
อืม
การนำพาอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
มามาใช้
ครับคติอะไรครับท่านครับ
ตั้งใจ
อา
รับผิดชอบ
ครับ
และทำให้ดีที่สุดวางแผนใฝ่รู้มองไกลไปให้ถึง
อื
อืม
ม
และเด็ดขาดเมื่อจำเป็น
ค่ะ
เยือกเย็นเมื่อประสบปัญหา
โอ้
ค่ะ
ครับ
นี่คือคติประจำใจ
อันนี้คือถอดมาทั้งตลอดชีวิตที่ได้ผ่านประสบการณ์
ทั้งตลอดชีวิตเลยใช
ค่ะ
ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมา
่ ค่ะ ค่ะ
ครับถือว่าครอบคลุม
อันนี้เล่าให้ฟังว่าตัวที่เราเริ่มเปลี่ยนเราใช้ตัวนี้ก็พอสอนประถมศึกษานะคะเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ที่เป็นก้นกุฏิทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ลูกศิษย์ไม่เคยห่างเลยจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นคุณหมอเป็นแม่ทัพ
อา ครับ
นะคะใหญ่ที่สุดของที่นี่ประเทศไทยไม่ไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
ตำรวจ พยาบาล อา โอ
อ่าไม่ต้องเอ่ย้ชื่อนะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือลูกศิษย์สมัยที่สอน
ครับ
อยู่ที่โรงเรียนเมืองนครราชสีมา
อืม
ครั้งแรกเลย
ลูกศิษย์เยอะนะครับ
นะคะ ลูกลูกศิษย์เยอะนิดนึงก่อนที่จะพูดถึงตรงนี้ภูมิใจ
ครับ ครับผม
ค่ะ
มาก
ครับครับ
สอนเด็กนะคะได้โล่สมเด็จพระเทพ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
เจ็ดปีซ้อน
อื
ครับ
ม
สวดสารพันยะ
โอ
ค่ะ
้
เป็นต้นแบบของการสวดสารพันยะ
ครับ อา
เจ็ดปีซ้อน
นี่จริงๆถ้ามีเวลาอยากจะให้ให้ฟังนะคะว่า <laughs> สวดยังไง
ใช่จริงๆจริงๆอยากอยากได้ยินครับ
แล้วก็สอนประวัติศาสตร์ชาติไทย
อ่า
ครับ
ในเรื่องของสมเด็จพระนเรศวร
ค่ะ
อืม
พระเจ้าตากสินพระครูสอนประวัติศาสตร์นิดนึง
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือภาคภูมิใจมากเลยนะคะ
อ่า
เวลาสอนประวัติศาสตร์ต้องนำด้วยเพลง
ครับครับ
ปีสองหนึ่งหนึ่งสองไทยต้องมองมนใจเราถูกทำลายวอดวายเป็นครั้งแรกกรุงศรีต้องแตกแหลกแล้วซึ่งความเป็นไทยสิบห้าปีที่เราเสียเอกราชพระนเรศวรกู้ชาติเอาไว้ได้ไทยจึงต้องเป็นไทยพระคุณยิ่งใหญ่แก่ชาติไทยตลอดมา
นี่ขอเสียงปรบมือ <laughs> ไพเราะมากๆนะคะ
เพราะมากครับ ครับ
แล้วยิ่งเราเวลาที่เรื่องของประวัติศาสตร์แล้วเรามาเป็นเพลงเนี่ยเด็กจะจำประวัติศาสตร์ท่อนนั้นได้
ครับ
ใช่
ด้วยนะอ๋อ
อืม
ใช่ค่ะเป็นเป็นอย่างนั้นค่ะ
มันเป็นมาเป็นไปแบบนี
เกิ้ดความฮึกเหิมขึ้นในใจ
เป็นคน คนสอนแบบนี้แต่ง
ครับ
ค่ะ
เพลงทำอะไรต่ออะไรได้
ก็ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยก็บอกว่าเล่าให้ฟังแล้วแล้วอย่าร้องไห้นะ
ดิฉันเตรียมทิชชู่ไว้แล้ว
โอ้ <chuckles>
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
คือของผมเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่พูดง่ายๆว่ายากจน
ครับ
นะผมมีพี่น้องสิบคน
โอ
สิบ
อ่
้
คน
ท่านเป็นท่านเป็นคนที่ลูกที่คนที่เท่าไรครับ
านะ เป็นคนที่ห้า
คนที่ห้า
ค่ะ
คนกลาง
ตรงกลางครับ
นะ อาชีพจริงๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีอาชีพทำไร่ทำนาพอเสร็จหน้านาเนี่ยก็จะไปอยู่ในไร่จากในไร่เนี่ยมันจะมีช่วงหน้าแล้งเขาเรียกว่าหน้าแล้งประมาณมีนาเมษาเนี่ยพ่อเนี่ยก็จะพาไปขายของในตลาดทำให้พี่น้องในหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ไอ้ความรู้ตรงนี้แหละใน
ครับ ครับ
ค่ะ
การดำรงชีวิตเป็นค้าขายอะไรต่างๆแม้แต่ผมเองเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยตอนเรียนมัธยมเนี่ยตอนเช้าก่อนจะมาโรงเรียนเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก็ไปช่วยพี่สาวขายของเป็นพวก
อืม
อืมครับ
ผักสดต่างๆก็แล้วแต่
เป็นพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ในตลาดถึงเวลาเราก็นั่งรถมาโรงเรียน
ผักสด
ค่ะ
อืม
นะครับตอนนั้นไปอยู่ที่ตลาดที่ สุโขทัยกับพี่สาวช่วงหลังเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ทำไร่ทำนาแล้วส่วนใหญ่ก็ให้พี่ให้น้องทำหรือให้เช่าอะไรต่างๆไปแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มาขายของในตลาดนัดเป็นเสื้อผ้าเป็นหลักก็ไม่เฉพาะในอำเภอสวรรคโลกก็ทุกทุกอำเภอ
ครับ เสื้อ ตลาดนั้นนี่ต้องไปทั่วเลยตะตะตะเวนตะลอนไปทั่วเพราะว่าบางตลาดก็วันจันทร์อังคารบางตลาดก็เสาร์
ที่ ที่อยู่ในสุโขทัย อ่า ครับ
สลับกัน
อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไป
ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
สลับไป
ก็ทุกวัน
อืม
ครับ
ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ
ค่ะ
ผมจบมศสามเนี่ยปีหนึ่งแปดก็มาสอบตั้งแต่ปีหนึ่งแปดนั่นแหละครับก็ผิดหวังไม่ได้
อ๋อครั้งแรก
อืม
ด้วยความที่
ใช่ไหมคะ
เราก็คิดว่าเราแน่นะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นเป็นสอบเขาใช้เขาเรียกว่าใช้ข้อสอบภาค
ค่ะ
หมายถึงภาคเดียวกันเนี่ยหกเจ็ดจังหวัดเนี่ยใช้ข้อสอบเดียวกัน
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ผมก็ คะแนนเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอาจจะเป็นที่แปดของภาคหรืออะไรผมประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
เราก็คิดเอ้เรามาสอบมันน่าจะได้นะปรากฏว่า
อา
แห้ว
อ
โอ้โฮ
นะ
ืม
ขนาดที่แปดของภาคนะครับตอนนั้น
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกลับไปมันก็อายเขาอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยนะประมาณนั้น
ค่ะ
อา
นะครับก็เลยไม่กลับ
ค่ะ
สู้ต่อ
อ
อืม
ผมก็มาเรียนมศสี่ที่วัดบวรนิเวศ
า ค่ะ
มาที่กรุงเทพ
หนึ่งปีในปีปีหนึ่งเก้าในหนึ่งปีเรียนมสี่ไปด้วยดูหนังสือไปด้วย
ค่ะ
อา
แล้วในปีถัดไปก็คือปีสองศูนย์เนี่ย
อืม
ก็สอบได้
นี่
หลังจาก
อืม
ค่ะ
เรียนมสี่แล้ว
ครับ
ก็เลยเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบ
ค่
อ่า
อ๋อโอ้โฮแสดง
ะ
ครับ
ว่าเขาก็คัด
ครับ
ยากมาตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังยากมากเลย
ยากยากยาก ผ่านชีวิตที่ลำบากมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำไร่ทำนาทุกอย่าง
อา ทำไร่ทำนายกของขายของ
ค่ะ
ครับใช้แรงมา
ฉะนั้นในเรื่องของการฝึกเนี่ยไม่มีปัญหา
ครับ
เมื่อก่อนชอบงานขายก็จะไปสมัครเป็นเซลล์
อืม ครับ
ค่ะ
ต่างๆนะคะ แล้วก็ ประมาณอายุ ยี่สิบสี่ ก็เข้ามาเป็น sales sales เอ่อ executive ที่โรงแรม Ambassador
ค่ะ
ทำอยู่ได้ประมาณปีกว่าๆก็ขึ้นเป็น assist สามปีก็ขึ้นเป็น sales manager
ค่ะ
อืม
นะคะตอนนั้นประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ละประมาณนี้อายุนะคะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ย้ายงานมาอยู่ที่โรงแรมทาวน์อินทาวน์
ค่ะ
มา set up มาเปิดโรงแรมทาวน์อินทาวน์ตั้งแต่ก่อตั้งเลย
ครับ
ก็ดึงเพื่อนๆมา set up โรงแรมเป็นทีมบริหารให้กับโรงแรมทาวน์อินทาวน์
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็อายุประมาณนี้ค่ะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตอนที่ปี สี่สิบนี้เราเปิดธุรกิจโกแฮแล้ว
ครับ ครับ
เป็นโรงงานเครื่องสำอางแล้วนะคะก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นธุรกิจความงามมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยมีการใช้อยู่
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็ลุยตลาดมากขึ้น คือขยายขยายช่องทางมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลุยน้ำลุยไฟขายสินค้ากันแบบไปที่ไหนก็ไปค่ำไหนนอนนั่น
ค่ะ
ตอนเราเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วเนี่ยเราก็จะบอกน้องเซลล์น้องเซลล์ว่ามีปากกาด้ามหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
สีแดงเขียนลื่นเส้นเล็กโจทย์แค่นี้ที่เหลือไปทำต่อ
ครับ
อ๋
อ่าแล้วเขาก็ต้องไปคิดมาว่าปากกาสีแดงเนี่ยมันมีหลายบริษัท
ค่ะ
ครับ
อ่าเส้นเล็กก็มีนะอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงให้ไปแข่งกับเขาได้เราจะขายยังไง
ครับ
อันนี้คือ
ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างก็ต้องไปคิดโจทย์มาแล้วเสร็จแล้วก็มาเข้าที่ประชุมแล้วเราก็มานั่งดูอีกทีว่าอันนี้ถูกหรือไม่ถูกควรจะไปยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหมครับในการผลิตผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งออกมาครับ
ผลิตเอง ก็ บังเอิญโชคดีที่ว่ามีญาติคนหนึ่งเขาเป็นแบบประเภทเอ่อความหลากหลายทางเพศอะค่ะก็จะเดินทางต่างประเทศบ่อย
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะเห็นเห็นเอ่อวัตถุดิบดีๆก็
อืม
อืม
มาแนะนำ
ครับ
มาแนะนำก็เลยมาร่วมมามาช่วยกันมาช่วยกันผลิต
ค่ะ
อืม
อ่าช่วยช่วยกันดู
ครับ ใช้ ใช้ทุนเยอะไหมครับ
ช่วงแรกๆก็ไม่ถึงกับเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าเราใช้เอ่อแรกๆเลยใช้ที่บ้านนั่นแหละเป็นโรงงาน
ค่ะ
ครับ
อ่าเป็นโรงงานเพราะยังไม่รู้จะขายดีหรือไม่นะคะก็คือแบ่งส่วนที่บ้านมาแล้วก็ก็ทำการค้าไป
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พอได้ได้ได้โจทย์จากร้านเสริมสวยมาเนี่ยเราก็จะเริ่มลุยคือหนึ่งเราดีใจตรงที่ว่าเราได้คุณภาพสินค้าเราดีแล้วอันนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
ต่อแล้วทุกวันนี้ถ้าเกิดใครจะขายสินค้าเนี่ยถ้าสินค้าคุณคุณภาพไม่ดีเนี่ยต้องคิดเยอะๆเลยในการลงทุน
อืม ครับ
เพราะว่าไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนพอดี
ครับ
ค่ะ
โชคดีว่าสินค้าที่บริษัทเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีเราจะพูดเสมอกับลูกค้าว่าสินค้าเราดีพันเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยนะ
อืม
เพราะมันดีแบบดีมั่นใจมากมากอย่างนั้นเลย
มั่นมั่นใจแบบกล้าขนาดนั้นครับ อ
ค่ะ
นะคะก็แล้วก็พอเชื่อมั่นในตัวสินค้าแล้วราคาราคาก็ไม่สูง
า ครับ
ค่ะ
ครับ
ขวดหนึ่งก็ใช้ได้นานอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมั่นใจตรงนี้ไปแล้วแล้วก็เราก็พอเราขายเงินสดเราถึงมันถึงได้เป็นผลักดันในการขายเงินสดด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะก็ยึดมั่นในความที่เราก็มีความซื่อตรงกับลูกค้านะซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเรื่องเรื่องนี้สำคัญมากว่ามันต้องมีความคือเราพูดยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นไปเลยไม่ไม่ไม่ไปไม่ใช่เอ่อเคยรับปากว่าอย่างนี้แล้วมาพูดอีกแบบหนึ่งอันนี้
ครับ ก็คือต้อง ไม่ไม่มีโกหก ครับ
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีโฆษณาเกินจริง ต้องสินค้าดีซื่อสัตย์ต่อลูกค้าไม่โฆษณาเกินจริง
ไม่มีต้องต้องตรงแบบนั้น อ่าใช่
อะไรงี้
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์เนี่ยฝึกคนมาเนี่ยแบบเยอะมากแล้ว สามสี่สิบ
ครับ
ปีที่
ครับ
สอนทางด้านการพูดมานะคะไม่มีใครที่เสียชีวิตในระหว่างการพูดหน้าที่ชุมชน
ค่ะ
<chuckles> ไม่มีเป็นลมใช่ไหมครับ?
เพราะฉะนั้นสบายสบายใจได้ไม่ตายค่ะไม่ตายคุณไม่ตายแน่ๆเพราะฉะนั้นคุณออกไปพูดแต่คุณไม่ตายคุณมั่นใจว่ายังไงคุณไม่ตายนะแต่จะตายไหมหรือเปล่าถ้าคุณไม่ยอมฝึกอ่ะคุณจะตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย อา ครับ อา ถ้าไม่ฝึกไม่ ไม่มีข้อมูล
เออ
ไม่แสวงหาข้อมูลอาจจะตายใหม่
ใช่คุณจะต้องพร้อมคุณจะต้องเตรียมทุกอย่างแล้วจะบอกว่าเคล็ดลับของตัวเองเนี่ยนะเขียนทุกอย่างที่จะพูด
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แบบสมัยก่อนมันไม่มีกล้องมามาซ้อมอะไรแบบนี้นะ
อา ครับ
ก็ยืนหน้ากระจก
อืม
เออแต่ปิดม่านหน่อยนะคือเดี๋ยวข้างบ้านมาเห็นมันนึกว่าเราบ้าแต่ว่าเราเราซ้อมกับกระจกค่ะคือดูแล้วเราก็พูดแล้วเราก็คือจนกระทั่งเราเองเรารู้สึกว่าโอ้โหไอ้ไอ้เนื้อหาที่เราจะพูดเนี่ยเราจำได้แม่นละอ่าแล้วเราก็แบบลีลาท่าทาง
อา อืม ครับ
อันนี้ต้องฝึกซ้อมหมดนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าออกไปครั้งแรก
อืม
แล้วเรามั่นใจว่าไม่ตายแน่ๆนะโอเค
ครับ
เราก็พูดให้จบค่ะ
ครับ
พูดให้จบนั่นก็คือถือว่าเอ่อเราอย่างน้อยเนี่ยเราพูดจนจบเนื้อหาได้ แต่จะดีหรือไม่เนี่ยต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่าคาดหวังว่า
ครับ
วันแรกครั้งแรกเนี่ยโอ้โหแบบคนตบมือให้เลยคือคือเขาอาจจะตบมือไล่ก็ได้นะคะถ้าเราถ้าเรา
อา อืม <laughs>
ถ้าเราไม่ดีพออะไร
ครับ
ค่ะ
เงี้ยแต่ว่าอย่าอย่าไปคาดหวังขนาดนั้นนะคะ
อา
ค่ะ
เนี่ยมันจะลดความประมาทได้คือเตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดีนะคะสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเขาเรียกว่าแผน
ครับ อืม
A คือแผนที่หนึ่ง
ครับ อืม
แล้วเราก็ต้องคิดเอาไว้เลยว่าถ้าแผนที่หนึ่งมันไม่สำเร็จ เราก็จะต้องไปแผนที่สอง
อืม
แล้วถ้าเผื่อว่าแผนที่สองมันไม่
อืม
work เราก็ต้องมีแผนที่สามเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นอะไรจะเกิดขึ้นเราไม่ช็อกช็อกช็อกเพราะว่า
อา
อ๋อถ้าเกิดอย่างนี้โอเคฉันมีแผน B แล้วอ่าเดี๋ยวฉันเปลี่ยนแผนได้ถ้าถ้าเผื่อว่าแผน B ไม่ work ฉันไปแผน C
ครับ
มันจะควบคุมได้หมดไงคะ
ค่ะ
นี่นี่คือวิธีคิดนะคะใช้กับการทำงานของเราก็ได้หรือใช้กับการพูดก็ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
นะอย่างที่บอกว่าเราเตรียมไปอย่างดีแล้วสุดท้ายมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นเอ้าเราก็
ครับ
ค่ะ
ควักแผน B ขึ้นมาถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้อย่างนั้นเราจะไม่ช็อกสลบล้มตายคาเวทีไปถ้าเรามีมีเตรียมพร้อม
อื ม ครับ อา
แต่จริงๆอันนี้สามารถนำไปใช้เป็นตัวอย่างได้นะคะสำหรับน้องๆที่เตรียมความพร้อมเพราะว่าบางคนบอกว่าฉันเตรียมมาดีแล้วลืมเตรียมแผนสำรองเกิ
ครับ ครับ อืม ลืมสำรอง
อืม
ดมีเหตุการณ์เฉพาะหน้าก็จะแย่เหมือนกัน
ไว้ ครับ เกิดไมค์ดับ เกิดว่ามีเสียงกรี๊ด เสียงอะไร เสียงรบกวนอะไรลำโพงไม่ดัง
อ่า
อะไรงี้
คือ
ตั้งสติไม่ทัน
ใช่ไหมครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะไม่ไม่ดับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าจริงๆเนี่ยคือนั่นนั่นคือสิ่งที่เราไม่คาดคิดใช่ไหม
ครับ
อ่าเจอมาบ่อยมากนะคะถ้าถ้าไม่ดับ
อ๋อ ครับ ครับ
แหกปากตะโกนไปค่ะพูดให้ได้ค่ะพูดให้ได้ค่ะ The show must go on
<laughs> ครับ ครับ
คือเราคิดอย่างนี้นะ
อา
The show must go on คืออะไรก็ตามที่ที่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะต้องจบให้ได้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแหกปากไปเสียงดังเพราะฉะนั้นปอดต้องใหญ่
อา
นะเออเออแต่
อ่ะ
อุ๊ยพ
แต่อย่าปอดแหกนะ
พอบอกปอดใหญ่ใช่ไหม
อา
<laughs> อย่าปอดแหกต้องปอดใหญ่ก็คือเสียงดังอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
คือคือเพิ่มวอลลุ่มขึ้นไปเลยแล้วพูดจนแบบพูดจนจบได้
อืม
มลพิษอะเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวกับร่างกายของพี่น้องประชาชนคนไทยเรา
อา ใช่
ใช่
ด้วย
แล้วมลพิษ
ใช่
อืมก็น่าเป็นห่วง
นี่ไม่ใช่เฉพาะน้ำนะพี่จอม
ค่ะ
อ่า
อากาศด้วยนะตอนเนี้ย
อา
ใช่
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาหรือยังครับ
เริ่ม
ทางเชียงรายตอ็นนี้
ก
ค่ะ
ก็ยังนะคะแต่จะมีถ้าจะเริ่มมาน่าจะช่วงกุมภาที่จะเริ่มเป็นกันหนักๆอ่า
ครับ อ๋อที่แบบ หนัก ๆกุมภา มีนา เมษาเนี่ยทางเหนือจะหนัก
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งด้วยความที่โลกเรามันเปลี่ยนไปเนาะปัญหาต่างๆมันจะหนักขึ้นอย่าง
อืม
ใช่
ครับ
น้ำท่วมก็หนักขึ้นเรื่อง
เออ
ใช่
อากาศก็หนักขึ้น
ใช่
ติดตามข่าวนี้บางท่านถึงขนาดแบบเลือดกำไดไหลเลือดกำเดาไหล
ครับ
ใน <chuckles> ฝนจะ
เครียด เครียด
เครียด <chuckles>
อ่า
ครับ
ในในเรื่องของฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อา
ก็อันนี้คือ confirm ว่าจริง โดยเฉพาะในเด็กนะคะเพราะว่าเป็นเป็นคนในพื้นที่เนาะ
อืม เป็นเลยครับ ครับ เห็นเลยเห็นมาแล้วใช่ไหมครับ?
อ่าเห็นแล้วก็ประสบกับตัวเองแล้วด้วยเพราะว่าในช่วง
อ๋อค่ะ
อืม
ที่หนักมากๆ ช่วงประมาณ สามปีก่อน
ครับ
ก็จะเป็นแบบขึ้นประมาณ เก้าร้อย เลยอะค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีอาการร้อนใน
ครับ
อ่า เนี่ยมันคือมันสะท้อนให้เห็นว่าอากาศมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
ค่ะ
เนี่ยขาวหมดเลยนะ อย่างในภาพที่ประกอบตรงเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราค่อนข้างทำได้ดี แล้วก็ต้อง ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ในส่วนของ อ่า ในส่วนของหน่วยงานในพื้นที่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าได้มีการเหมือนคุมเรื่องจุด อ่า ฮอตสปอต ต่างๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็พี่น้องประชาชนชาว อ่า ชาวบ้านเกษตรกรก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
ครับ
เราไม่มีการเผา อ่า โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่เชียงรายนะ
ค่ะ
ครับ
คะในปีที่ผ่านมาเนาะ ก็ ก็ไม่มีฮอตสปอตอะไร แต่ว่า อ่า ทีนี้เนี่ยควันอ่ะมันไม่ได้มาแค่ในพื้นที่ของเรา มันมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย ฉะนั้นสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นการที่เราต้องขอความร่วมมือในส่วนระหว่างประเทศด้วย อ่า
อืม
อ่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า อันเจ้า อันเจียงไฮ้นะคะ แล้วก็รวมถึงพี่น้องภาคเหนือ อันทุกท่าน แล้วก็อันพี่น้องใน อ่า ทั่วประเทศนะเจ้า ก็ข้าเจ้านะคะ ก็อันขอเชิญชวนนะคะ คืออันไปใจซิดใจเสียงนะคะของเฮานะเจ้า เฮาสามารถที่จะกำหนดทิศทางประเทศนะคะ ว่าเฮาอยากจะได้ผู้นำประเทศตีขาวสะอาดนะเจ้า ตีมี อ่า อ่า นโยบายนะคะ ตีเกื้อหนุนกับพ่อแม่พี่น้องเฮาอย่างแท้จริงนะเจ้า แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ไปเลือกตั้งกันนะคะ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์เจ้า
โอ้
น่ารักมา
น่าฮัก <chuckles> น่าฮักแต๊
ก ชาวเหนือ
ๆน่าฮักขนาดเลยครับ
สาวเหนือเต้ๆชอบแพคเกจจิ้งที่นำมาโชว์นะคะสวยมากมี
พี่จอมครับ ครับ
อ่า
ไอเดียออกแบบยังไงบ้างคะ
อืม
เพราะว่ามีขายแบบแบบเซตแบบนี้หรือเปล่าอ่า
อ่า
อา
ก็เราก็ ก็ไปดูต้นแบบอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดูจากแอปต่างๆ อย่างเช่นแอป Pinterest อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูแล้วก็เอามาปรับใช้ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
อืม
นะคะ
ครับน่ารักมากนะครับ น่าเป็นของฝากปีใหม่
ใช่นะคะ ของฝากปีใหม่
ครับ
ค่ะ
นะคะ